ของกลางได้แล้วนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ เราก็นำมาตรวจสอบนะครับ และติดตามนะครับเจ้าของเครื่องหมาย ซึ่งขณะนี้นะครับติดตามได้3รายแล้วนะครับ ก็คือดินสอเขียนคิ้วเนี่ยนะครับเมลิสกานะครับ ครับ แล้วก็อันนี้เซรั่มนะครับไฮยาดานะครับ ครับ แล้วก็ วอลเลสนะครับเป็นแชมพูนะครับ ส่วนผู้เสียหายหลักเลยนะครับ ซึ่งเราเข้า operation ร่วมกันเคสนี้นะครับ ก็คือเพริก้าเนี่ยครับนะครับ ซึ่งเราตรวจยึดของกลางได้ประมาณ 6,000 ชิ้นนะครับ ส่วน แบรนด์อื่นๆ ก็อยู่ระหว่างติดตามนะครับ เพื่อมาดำเนินคดีกับ ผู้กระทำความผิดนะครับ ซึ่งนำเข้ามานะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆครับ ขอบคุณครับ
ครับส่วนรายละเอียดของเครื่องสำอางครับขออนุญาต รองเลขาครับ
เรียน พี่น้องสื่อมวลชนครับสำหรับกรณี การเข้าจับกุมเครื่องสำอางปลอมครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่มากนะครับมีทั้งสิ้น19รายการนะครับ ทุกรายการเนี่ยเป็นการปลอมทั้งหมดเลยครับ นะฮะ แล้วก็ มีทั้งสินค้าที่ปลอมของคนไทยเองแล้วก็ปลอมสินค้าที่มาจาก ต่างประเทศนะครับ ลักษณะการปลอมเนี่ยปลอมทั้งชิ้นเลยฮะ ปลอม ได้คล้าย เคียงของจริงมาก นะครับ ซึ่ง อาจจะสังเกตได้ยากโดยถ้าผู้ที่ไม่ชำนาญหรือ ไม่ใช่เจ้าของ ผลิตภัณฑ์นะครับลักษณะกล่องลักษณะ แพคเกจจิ้งเนี่ยจะคล้ายของจริงมากนะครับ อันนี้ก็คือปลอมอย่างหนึ่งอีกสองคือปลอมเลขอย.นะครับเอาเลขอื่นมาสวมนะครับซึ่งอันนี้อาจจะพอดูได้บ้าง ถ้าเราคีย์เลขอย.ในการหาก็จะคนละตัวกันกับตัวนี้นะครับซึ่งมีทั้งสองแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการยากสำหรับผู้บริโภค ที่จะตัดสินใจซื้อ แล้วจะทราบว่ามันปลอมหรือมันไม่ปลอมในตอนซื้อแต่ถ้าเอามาใช้จริงเนี่ยทราบมาว่า ตัวคุณภาพของสินค้านี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากของจริง สังเกตได้แล้วก็จากการ วิเคราะห์ของผู้เสียหายเนี่ยปรากฏว่า ค่าสารสำคัญเนี่ยที่มีอยู่ในสินค้าเนี่ยไม่เหมือนของจริงเลยแม้แต่น้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่ใช้เนี่ยนอกจากจะใช้ไปแล้วเนี่ยไม่ได้คุณสมบัติหรือคุณภาพตามที่ต้องการเนี่ยยังอาจได้รับผลเสียจากสารที่เอาไปผสมนะครับอาจจะเป็นสารต้องห้าม อาจจะเป็นสารที่มีพิษหรือมีอาการแพ้จากการใช้เครื่องสำอางเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะ ให้ข้อมูล ผู้บริโภคพวกเราทุกคนรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในการเลือกซื้อเครื่องสำอางถ้ามี ราคาถูกผิดปกตินะครับถูกผิดปกติ แล้วถ้าสมมติว่าเราตรวจสอบไม่ได้ ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ย มีความผิดปกติก็สามารถแจ้งได้ที่อย.ได้นะครับ หรือถ้าเราไปพบ เราแน่ใจว่าเป็นการขายเครื่องสำอาง